พี่มีน้องแจ๊กกี้จะออกมาหยังตัวข่อยกำลังรายงานตัวอยู่เนี่ย
รายงานตัวโอ้ยไผหูจักดอกไม่จะซุ่มหนาหน่อยๆ
เอาขนาดนี้ก็ได้เป็นพระตลกส่วนตัว
โอ้ยบอยศิริชัยก็ได้เป็นพระเอกละ
เป็นเจ้าของวงพร้อมเอาหน้าไงเพิ่นก็รอตัว
รอจ้างเหรอ
เบื้องหน้าเจ้าได้ไปหยังกับซาลาเปาแยกกันออกบ่น่ะ
รอกันแล้วกัน
ไปพี่น้องเขาเตยปะเนี่ยพี่น้องครับบัดนี้สิพาไป
เฮ้ยเช้าเนี่ย
เอาแก่ศิลปินพระเอกนางเอกเตย
มึงสิมาเตยสู้ไปฟัง
เอากับพี่น้องเฮานี่ดิ
ขี่เราให้หลายถ้าเกิดตีกันตำรวจมาสั่งเลยเขาจะรับผิดชอบ
เจ๊ขวัญบอกไป
เพิ่นบ่ตีกันดอกพี่แจ็ค
ผู้ขี่กูนี่ หนีเข้าไป
เอาเดี๋ยวเขาไปจังไหนจะออกมาจังไหนจะมาไล่ศิลปิน
ไปหากินเขามันอ้วนมันพี่ขึ้นปุ่น
โอ้ยแกกี้เจ้าห่อยังขึ้นมากินตั้งหานน้ำเจ้าก็มากินอยู่ข้างล่างเอา
พออย่างผู้ใดถืออย่างมาก
ข้างล่างนี่ดิ
โอ้ยโอ้ยหามเอ้ย
นี่ยังนั่น
หำกู
โอ้ยหันไปแต้มดีๆโอ้ยทางหลังกับเบิ้งบ่ได้มัดแกกี้กางเกงเจ้าขาดเป้า
โซ่เนาะ
มาโซ่เกียงอยู่นี่
กางเกงขาดเป้ามันดีเลยป้ง
เน้นดีแนวใด
มันขี่ง่าย
มันเย็นมันเย็นมันเย็น
ไม่ต้องถอดส่งเลยง่ายไปหอดนางโลกขี่เลย
โอ้บ่อาบบ่เอาบ้อม
เอา
ไปเข้าไปพี่น้องแฟนๆท่านผู้มี
เอาสาวมึงสิเฮ็ดหยัง
เปิด เอาเปิดตัวบอยสิริชัย
มึงสิมาเปิดตัวบ่อยยัง
เป็นหยัง
วิดีโอข้อกันกับแอนอรดีอยู่หันบ่ทันว่างอยู่
ปล่อยก็เห็น
สวีทสวิ่งกันยังคิดถึงจังเลย พรุ่งนี้เขาไปถึงกรุงเทพแล้วตัวเองมารับเขานะ
เอาเจ้าไปได้ยินน้ำเพลินบนสุขำบนันตีแกกี้
กูไปจอบบ้างนะ
สายจอบสายจอบ
มันมาจอบสิหูจักตีนี้บอยจะฟ้าเว้า
เอามุเจ้ามาอย่างสั่น
กูที่มาลำ
เอาเดี๋ยวมาล่ำอีหยัง
ภาษาอังกฤษ
ล่ำภาษาอังกฤษ
เออมาลำ199ได้ดิ
เอาอาจารย์มันเรียนกันในหลักภาษาอังกฤษอ่ะ
มันลำได้ว่าหล่ะภาษาอังกฤษเป็นบ่
ล่ำแนวใดวะ
เอาหมอลำมาดามเลยนี่
โอ้หมอลำมาดามหมอลำ199นี่หมอลำโกอินเตอร์ไปลำอยู่ต่างประเทศลำภาษาอังกฤษ
แมน ผู้ใดคนหุ่นจักเกิดมาลำเรื่องฝรั่งเขาจ้างไปลำอยู่เมืองนอก
ลองเบิ่ง โอ้ยข่อยคืออยากฟังแต่ว่า
อยากฟังบ่
อยากฟังอาจารย์เอียน เรียนได้ป่ะภาษาอังกฤษอ่ะเออเรียนได้เรียนได้ พี่น้องฟังลำภาษาอังกฤษ เดี๋ยวแม่นหยังนั่น
พ่อเราขาวก็ได้พูด
โอ้ย
ใครออกใครออก
ไออเอามาไป
ลิปซิงเนี่ยฟีดฟ็อกซิงเกอร์แอนนับลิตันแล้วนอนริวแมงนัส
เป็นหยังล่ะ
ลิปซิงฟีดฟ็อกซิงเกอร์แจ็คกันเลยทูเมอร์และเทฟเอสทูไฟ ลิปที่ไหลแต่แอนออริสตินลาม เอชูคำวัชมันหอยดี
ฮอดหอยกี
กระเทินมอลีโอเพนซีดีและแบกโฮม
ซีดีแบ็คโฮ
คำทู่คอยดอกเฮ็ดหยังนักเลงเอ้ย
โอ้ยลำภาษาอังกฤษก็เก่งแต่ว่าโกอินเตอร์อีหลี
ว้ายเก่งแล้วเนาะพี่น้องทั้งบ้านฟังรู้เรื่องหมดทุกคน
บ่มีผู้ใดฟังเจ้ารู้เรียนอยู่ข้างหน้าห้านนี่แปลให้เพิ่น
โอ้ ยพี่น้องบ่ได้ปึกไปนั่นดอกพ้อง
ถามเบิ่งด้วย
ฟังรู้เรื่องบ่แม่
นั่นหูแตกบ่
บอกกันยอง
ลำแปลให้เพิ่นฟังเดี๋ยวนี้
เอาแปลก็ได้ครับ แอะ
โอ้ย เออแปลกันสิแปลฮอนหมาข้อบนตีแล้วเนี่ย
ยัน ยัน ยันมันมาเคลื่อนแรกเนาะ ฟังหมอลำลอยเก่าๆคนมาตีกันใส่
เออ
ฟังหมอลำใจเกินร้อยจากว่ามีดว่าคอนเตรียมหมาไว้จะฆ่ากัน
โอ้ย
หรือตัวหลายแต่คนเฒ่าทั้งฟังลำทั้งหลบครัว ง่ายมองหันมองนี่ยับเข้าเต้นดักใส่เพลง มาทัดโดนกับแม่เล่งอย่าฟังเพลงมาคอยจี้
เออพี่บอกขอให้กี้อีหลีอ่ะ
กระเทินหลายเปียงมาเปิดซีดีเราเต้นใส่อยู่บ้านมาผ่านก่อยเราเก็บยางเอ้ยนักเลงเอ้ย
จำได้มองนักเลงเอ้ยนี่ละ แต่ว่าเจ้ากับเก่งอีหลีลำภาษาอังกฤษได้พร้อมแปลได้พร้อมแต่ว่ามันบ่มีผู้ใดมาถาฟังเจ้าลำภาษาอังกฤษนี่ดูข่อยสิเต้ย
โอ้ยหนีหนีหนีกูกระเต้ยได้คือกัน
เดี๋ยว เจ้าจะเต้ยภาษาหยัง
เต้ยภาษาอังกฤษนี่แหละ
เต้ยภาษาอังกฤษเต้ยเพลงหยัง
People back west
น่ะ เอ็นเพลงหยังล่ะมึงเรียนได้บ่ มันบ่รู้ดอก
มันก็ปึกแต่เห็น
โอ้ยเขาเรียนแต่เพลงภาษาอีสาน
เอากัน
เอาได้จะคน ได้จะคนเนี่ย
ขอบคุณค่ะเจ้
เอาก็เอาตัวมาหาเงินได้เนี่ย
เออลองมามึง
ไปลองภาษาอังกฤษว่าได้ไหมเนาะ
แล้วจัดรถ
โอ้
โอ้
I love you กับโจกมากขนาดที่ว่า
ไอเลิฟยูมันถนัดมันสีจะปอซี่คุณบัดนี้
ไปเอาแท้เนี่ย
มันได้ออกโรงเรียนเดี๋ยวมันเสื่องคู่ตัว
แจ็คกี้เตยภาษาอังกฤษเตยเพลงหยังบอกพี่น้อง
People backwards
เพลงหยังนอกบาทเนี่ย
คนหลังยังค่อยบักฮะ
มันเป็นจังไดจังว่าคนหลังยังค่อยเอา
เอา people นี่คนมันบอก
คนแมน
back นี่หลัง
หลัง
west นี่คอย
ร่วมกันเป็น
คนหลังยังคอย
People Back West
ถูกต้อง
อาจารย์คนหลังยังค่อยให้มันไป
ไปพี่
เร็วๆ เอา โอ้ยอย่าหันหลังไปหาพี่น้อง
I wait, I wait, people back wait,
เดี๋ยวเดี๋ยว
west,
อาจารย์เอ็นอาจารย์เอ็นเศร้าเศร้าเศร้า
you know back west.
เสียเพลงแม่เดือนเพ็ญเบิดเลยบาท
มึงเป็นไง
คนหลังยังค่อยคือสิลองกันสิ
ก็ I wait, I wait, I you know I
แปะ
ไอ้นี่ฉันเวทนี่คอย
เออ เออ
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย บักบ่ได้หนังสือเอ้ย
โอ้ยมันบ่มีผู้ใดมาฟังเจ้าเตยแบบนี้ดอกมันสิได้แปลฟังอีกผู้ต้นน่ะเบิดขึ้นมันบ่แล้วเด้นี่
เอาแล้วแล้วเพื่อนบอกให้แล้วเว้ย
เจ้าออกมาหยัง
รับเลี้ยงยังไง
ลำเลียงเออลำเลียงหยัง
เส้นเดือนี่ล่ะ
สินโดลีลาอีกเอาลำกับลำซะนะลินโดลีลาฉากแรกบ่ให้พี่น้องว่าสิไปไส
พี่น้องสมัยเต็มเชียงเรียน พี่ไก่มีน้ำในบ้านหรือสเนรินา
เดี๋ยวเบาให้มันรู้เรื่องเบาให้มันฟังรู้เรื่อง
เอาสมมติน้ำตับทองเรื่องฉันมีน้ำในบ้านสิ้นเดือนหมอลำกำลังมันต้องดัดลิส
เออ โอ้ดาลีดเอามาไป
เออ ซินเดอเรลล่าสิออกไปหาเชียวหรือไปหาขายโทรทัศน์ทีวี
ไปเที่ยว ไปซื้อโทรทัศน์ทีวี
เออ
เอาพวกมันไปจิบไว้เลย
ฮะ
ไปจิบไว้
ก็ไปกินไว้
สวยเพชรง่าย3 โมงเช้า9 นาฬิกาหอดปานนี่แหละแต่เว้นหักเรียกหักจากมึงสร้างยังอยู่มึงจะไปส่งเข่ากูย่ำไหนมึงจะกูกิน6 โมงกูตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจังไหน
ไม่หยังละบาด
แม่เนี่ย
ฮะบักทอง
หมอลำบ่ได้ซ้อมกันบ่
คำเขื่อนแก้วยโสธรเมืองบักก้องขอหน่อยค่ะแม่กูเป็นบักทอง
เออ
ไปให้ไปหน้าหอด3 โมงเช้าแม่ต้องไปส่งเขา ไปส่งกูย่ามใด มึงสิไปส่งกูย่ามใด
โอ้ยอีบอได้เรียนหนังสือเอ้ย เขาฉีล้ำเลียงเส้นเดอรี่ลา ฉากนี้กูเป็นองค์หญิงกูออกมาสิไปเที่ยวเก็บเกิบเมียไว้แล้วมึงมาพอเกิบแล้วมึงจะถามว่าเกิบพูดไหน แล้วมึงจะสิได้น้ำหาเกิบมึงเข้าใจบ่
เดี๋ยวนี้มึงลำเลียงซินโดนีลา
เออ
หมอลำบ้านพ่อบ้านแม่มึงสิลำเลียงซินโดนีลา ตัวพลัมมูลำเลียงลำซินโดนีลาหมอลำซิ่งสิหมอลำโดเรมอนพุนตี
โดเรมอนเพียงเจ้าภาพเพิ่นขอแหม
ฮะ
เพิ่นขอ
ขอกันจะมาขอกระชั้นชิดปานนี่ให้คุณตั้งหลักแค่15 นาทีนะ
เจ้าหัวหน้าพากูกระชับ
เดี๋ยว
ใจ
สี มึงเข้าใจว่าเอาจังสี่จ้ะ
มาจังไหน
เมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าหัวหน้าสิมาขอ
ว่า หลานอยากได้โทรศัพท์
มาเร็วๆอ้วกอ้วกเปล่ายางมาอ้วก
แม่นหยังมาอีก
หลานอยากได้โทรศัพท์
โอ้ยกับของกันเดี๋ยวเขาจะพาไปซื้อมะ
หลานอยากได้โทรศัพท์เสื้อให้หลานเนี่ย
โอ้ย กับของกับเอา
เอา บักลามึงสิพาค่อยไปลามใส่
ว่าแม่มึงยังไง
สิพาแม่มึงไปรับเงินเดือนผู้เฒ่าทางไหน
แม่มึงพอไหนเอีย
ไม่อยากกัน
ผู้หวังกูเลยนี่แม่
ผัวกับเมีย
ครับแม่ผัวกับ
หัว
เอาคิดจังใดจังเอาเมียเฒ่าปานนี้
เมีย
เอามึงก็ได้เมียเฒ่าคักแท้
โอ้ยเราเป็นหมูแม่ผม
เออ
แม่สั่งไว้ก่อนตายแล้วว่าเอากับอีนี่เด้อมรดกมันหลายว่าซั่นว่า
เออยาย
เงินทองมันหลายสำหรับตายมานี่เป็นของมึงเบิดว่าซั่นว่า
นี่
คบกันมา10 ปีแล้วบ่ได้ไอ้จักเทียอยู่อีปอบเลย
ก็อื่นรวยนะคะ
นี่
ถนนข้างทางระหว่างคำเขื่อนแก้วหอดยโสนี่ของไผของไผของไผ
ของเจ้าเบิร์ดเนี่ย
จักเหล กูสิรู้ลือ
คุยกันสิ
ผัวกูดีๆแท้ๆเด้เอาผัวเด็กน้อย ดีตัว
ดีแน่ไหน
คือบังเมื่อคืนนี่หกเทีย
ป๊าด มันนำเจ้าหกเทียเลยจี
มันลุกไปเยี่ยว ย่ามไปเยี่ยวมันเอาไม้ค้ำไว้พุ่นเด้นี่
ปั๊บปั๊บมันเอาคำของมันไว้เนี่ย
โอ้ยมันเมาเหล้ามันยันมันลม
สูงมากเงินจะดอก
เออเอารถละถือว่าสีผู้เฒ่าเอาบุญ
ที่เล็กน้อยเป็นเบ้าที่ผู้เฒ่าได้บุญเนาะพ่ออย่าเบามันสิรุดแม่
โอ้
สิแพ้กันไปใช้บัตรเนี่ย
อยากได้โทรทัศน์แม่
โอ้ยเอาโทรทัศน์
เอาไปอย่างโทรทัศน์
เอามาเบิ่ง
อยากเบิ่งโทรทัศน์อยากได้โทรทัศน์
อยากเบิ่งก็พ่อซื้อให้แม่เด้อ
โอ้ย
เอาใจยากไปแม่หน่อย
คันว่าผัวเมียกันอีหลีจูบปากกันเบิ่งแน่
โอ้ยจูบปากจังไหนจูบเมื่อนั่นแหละแขวหลุดออกเหมือน
แล้วกูถามเนี่ยเมื่อเอาแขวแล้วไปไว้ใส่
เอาไปรอค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งเขียวว่ามันเขียวงูสิง
ถ้าว่าจูบปากหอมแก้มอันพี่น้องผู้ใดอยากเห็นผัวเมียกูนี่หอมแก้มกันขอเสียงแน่ หอมแม่เร็ว
พ่อหอมแม่อย่าดูดหัวสิวแม่ออก
รุ่นนี้ยังมีสิวอยู่บ่
โอ้ย
สิวอย่างล่ะ
สิวน้ำนม
มันจะมาสิวน้ำนมเนี่ยว่ามันสิวหัวสร้างตัวนั้น
หอมแก้มหอมแก้ม
หอมแก้มหอมเลยหอมเลย
ไอ้ผู้ใดหอมอ่ะ
โอ้ย
บักปอบนี่ครับมึงไม่มีหางเกาหรอกเนาะ
มันเห็นบ่หอมบาดเดียวก็จังสิแพ้ท้อง
บ่แล้ว
เอาบัดนี้ผู้ใดอยากเห็นเมียหอมผัวขึ้นขอเสียงแน่
โอ้ย
หอมแม่
ขอไว้เดี๋ยวบ่ได้กูได้หนึ่ง
ละอย่าให้แม่บาปเด้อ ว่าผาดผู้เย้าบ่ถือตำรวจจับอีกเนาะ
โอ้ เสีย
ได้หอมได้หอมผู้บ่าวซ้ำน้อยน่ะมันจะค่อยแข็ง
เย็นโตกเบากัน
อ๋อเพิ่นเรามักจังซี่เด้
มาแก้ไหน
มาคอนไว้นี่แหม
โอ้มาซุ่มอาบน้ำบอก ซุ่มหาเขากิน
โอ้ยเว้าเรื่องผัวนี่บ่ป๋าไม่จะหาตื่น
เอ๊ะจะอ่อนเสียน่ะนะว่าเป็นผัวเมียกันสิไปซื้อโทรทัศน์
แม่น่ะ
ไปพาเราไปซื้อไปนี้
ไอ้แม่มึงตี เจ
อ๋อเจเจ
เออมีโทรทัศน์มาขายหอดพี่เลย
เจ้าเป็น ยาเขาอ่านก่อน
มึงอย่ามาปั๊มน้ำมันเด้อ
เป็นเซลล์เป็นเซลล์
เป็นเซลล์ขายของจากบริษัทหนูซิงเล็กซูเปอร์เกิล
เขาไม่ได้ซิ่งเก๋อแม่นดิ
ซิงเกิลมันของเขาหนูซิงนี่ของใหญ่
ยี่ใส่สินค้าใหญ่
เดี๋ยวสินค้ามาให้เบิ้ง
ไปไป
ผัวเท่ามากพ่อ
เอาเจ้ามาขายกับไผ่
มากับผัว
ตัวแทนจำหน่ายขายโทรทัศน์
เออ
มากับผัว
แน่บักฮา แหม่
เอาไหม
เห็นผู้ชายมาแล้วรู้ใจรู้ใจ กูก็หวงอยู่เลย
โอ้ยเขาก็เอาดอก
โอ้ย
เอาจังไหนมันเห็นผู้ชายบ่ได้เลยผัวกู
มึงไปอยู่นะคุณก่อนเฮ้ย
หนีออกมาจากเขาจะหาหน้าที่ก็ได้
บัดนี้ผู้ใดผัวเจ้าให้ถามก่อนผู้ใดผัวเจ้า
นี่เลยผัว
โอ้นั่นผัวเจ้า
เออแต่ว่าเป็นเมียบอกว่าโลดๆหนึ่งที่
เอาสั่งที่นี่ก็ได้หนังตะลุงเนี่ย
โอ้ยหนังตะลุงมันแต่ใส่โทรทัศน์โทรทัศน์อ่านมันไม่ไปหยังไป
จักหน้าวีที
โอ้ยอ่านหนังสือเขาอ่านมาจากทางคุณ
เออทีวีนะจ๊ะ
อยู่นะวีทีหลายเรื่องปึก
เนี่ยมึงฝึก
มันมีจากช่องถามเลย
มันมีจากซ่องนี่
ไว้300ก็ซ่องมีเบิร์ดช่องบันเทิงโทรทัศน์ทีวีช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่องอมรินทร์ทีวีมีฮอตช่องหมอป่า
เจ้าเบิ้งว่าหมอป่า
บ่มาเบิ่งหมอปลาคอยสั่งเขาคอยบ่มาเขาด่าแล้ว
ต้องนั่นมีบ่ต้องนั่นมีบ่
ช่องใด
ต้องคลอด
พุทธเดี๋ยวอยู่วัดป่าผุดช่องคอ
มันเปิดมองไหน
เปิดจังไหนนี่เปิดจังไหน
รีโมทมันไม่รีโมทอยู่เอา
เขาเอารีโมทได้เขาไม่เอาเปิด
ไม่เอาเปิดรีโมทอะ
หากินง่ายโพดไอ้แจ็คกี้เจ้าเลย
รีโมทกดเบิ้งเบิดเบิ้งภาพคมใสซักเกี่ยวระบบเฮดดี
ภาพคมไฉมาจ้ะ เอาจังซี่มือนี่เป็นงานบุญงานกุศลเอาทองธรรมะ
เอาช่องธรรมะดีกว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บช่องธรรมะ
เอาคมไฉเด้อ
เจริญพรญาติโยม โอ้ย วันนี้ท่านทำบุญกันหรือยัง ถ้ายังไม่ทำก็ไปทำซะเราจะได้บุญได้กุศล
เปลี่ยนซองเปลี่ยนซอง
หลวงพ่อมาคือบักข้องเมื่อเถอะ
ไม่แย่นี่แล้วซื้อบัตรแก้บาทแล้วมาห่องแห้งกระโมเนี่ย
เอาฟังเพลงดีกว่า
เอาเพลงหมอลำออกมาเบิ้ง
เอาเพลงหมอลำอันเอียงก่อน เอ็มอภัสราเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เกี่ยวสินี เน เปียนยัง เป็นเดซึง หรือว่าเป็น
โอ้ยเปลี่ยนซองเปลี่ยนซองเปลี่ยนซอง ทานเบิร์ดทานเบิร์ดพอพอเนี่ย นี่อันนี้เขาเอาอันนี้ตีอันนี้มันบ่เป็นแนวตี
ไม่รู้ขอโทษขอโทษ
มันเป็นเพลงสาเอาเพลงหมอลำเอาเดือน
เอาเพลงหมอลำเอาเดือนเพชรอำนวยพรเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เอาเดือนเพชรเนี่ย
ฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอย อยู่บ้านคนหลัง คอยสวรรค์ลอยจะรับเข้าพัสมิ
เปลี่ยนซองเปลี่ยนซองมันล้วนมันล้วนมันล้วนพอ โอ้โทรทัศน์ล้วนเจ้าเปิดยังเมื่อกี้นี่
เปิดเดือนเพชรอำนวยพร
เอาเดือนเพี้ยนนี่ยังแล้วคือโซแต่ตั้งสุดใดเนี่ย
ห่วยพ่อแม่นสุดแรกกูติ
เอาสาธิตท่องจันทร์มีบอกส่งขวัญ
เอาสาธิตทองจันทร์เปิดปุ๊บติดปั๊บ
เออเอาสาธิตออกมาเบิ้ง
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาขวัญ ส่วนอ้ายเป็นมือสังหาร
มันแมนบ่เนาะ
บ่เปลี่ยนเปลี่ยนซองเปลี่ยนซองก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนซองพอ
เสียง
จะเปิดยังเมื่อกี้นี่
สาธิตทองจันทร์
สาธิตท่องจันทร์จังไดมันคือเมียบักอันนั้น
ยังมาอยู่นี่ โอ้ยหามเลย
เอาสิ เอาบอยศิริชัยมีบ่
บอยศิริชัย
มีบ่ช่องบอยศิริชัยอ่ะ
มันนาสิมีเปิดปุ๊บติดปั๊บบอยศิริชัย
เออเอาบอยออกมา
เป็นต้นสเป รถทองคงแล ดงวนวง
บอยว่าหนาใครเนี่ย
เบิ่งหู ทุ่มโพน
เดี๋ยวเปลี่ยนซองเปลี่ยนซองมันล้วนมันล้วนมันล้วนคอ เจ้ามาคอแห้งแต่ว่ามันแตกเราเต็มว่าอายคอย เจ้าเปิดผู้ใดเมื่อกี้เนี่ย
บอยศิริชัย
เอาบอยศิริชัยเราคือใส่สายเดียวร้องเพลง
หนาว่าเป็นตรงลูกกินบูด
ครูจินเรามาบ่ ครูจินเรามาบ่
ผู้ใดกว่าเอาแอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
แอนอรดีมาบ่ เออ เอาครูจินเงินล้านเนี่ยแม่
แป๊ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเปิดไผ่
แอนอรดี
เอาแอนอรดีคือมีแขวสองเหล็ก
เอามาขึ้นเมียข่อยแถวหัน
แม่นบ่เลยเอาแอนออกมาเบิ่งไหมดู
เอาเปิดแอนอรดีเปิดปุ๊บติดปั๊บ
แป๊ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดปิด
ยังบายังบาแป๊ะแป๊ะ
ปิด ปิด พี่น้องสิเห็นโอ้ยตายแล้วบาด แอนนี่ยังมาโซะแท้
แอนนี่เกี่ยวสองเหลี่ยมห้ามเลย
เอาจังสิจิตใจบ่สงบเอาธรรมะออกมาเบิ่งก่อน
เอาธรรมะไหมด้วยเนาะ
เอาธรรมะธรรมะ
ฟังธรรมะเปิดปุ๊บติดปั๊บ
สองรอบแล้วนะโยม จะทำก็ไปทำซะ ทำบุญแล้วจะพาไปสันเขียน
โอ้ย เปลี่ยนซองเปลี่ยนซองมันบ่แม่นได้เนี่ย โอ้ยหลวงพี่สันเทียนตัวเนี่ย
เอาเอ้ยพับวัดตัวนี้
ว่ามันสึกแล้วเอาเดือนเพชรออกมา
เดือนเป็นอำนวยพรเปิดปุ๊บติดปั๊บ
เออ
ฉันคอยดูไหม
เดี๋ยว เอา เจ้าเปิดยัง
เดือนเพชรอำนวยพร
เดือนเพชรระบวชได้หึง
เดือนเพชรจะได้จะโคมอดปะเหลียง
เอาจังสิ มีหนังโป๊ป่ะ
ไม่
ผู้ใดอยากเบิ่งหนังโป๊ เอาหนังโป๊ดูหนังโป๊ดู
เด็กน้อยหลายที่อยู่นี่
นี่สามันมาตะแบง
เดี๋ยวมึงไงถึงมึงก็รู้เรื่องแล้วเนาะ
เออเอาหนังโป๊ญี่ปุ่น
เอา เปิดหนังโป๊เปิดปุ๊บติดปั๊บ
เอาหนังโป๊ญี่ปุ่นดีกว่า
อีกก็
แม่ อยู่กับพี่
หนังโป๊ญี่ปุ่นปะเนี่ย
อายุในพันลม
เมียเจ้า
เศร้าเลย
เพื่อน
อีเวงอะไรเนาะอีภาคเนี่ย ว่าโต
เอาตายบ่เนี่ยเอาตายบ่เนี่ย
เอา
อีปอบนี่ก็แฮงคือกะลีเท่าบัดนี้
แป๊บ
ว้าว มึงสิมาแบบแบบอย่างอยู่นี่ซื้อบ่
ซื้อหาที่แตกนี่มาตัวของฮักตัวเนี่ย
จักแล้วก็ว่าเห็นว่าเมียอยากได้โทรทัศน์เนาะ
เอาใช้รีโมทอ่ะ
กี่หมดนี่หุ่น นี่นี่นี่เศร้าเศร้าเศร้า
มา
อย่าเบาไปอย่าเบานี้มีพี่น้องหัวหลายๆสิพาเล่นเกมซะก่อนเบิ้ง
เกมไม่ยัง
สิพาเล่นเกมซะก่อนมายืนเลี้ยงแถวหน้ากระดานก่อน
ปากเอ้ยจะพ่องที่ไปสันเคียนเหรอเนาะ
สิพาเล่นเกมซะก่อนก่อนสิเล่นเกมให้ถามซะก่อน
ไม่หยัง
สิงสาราสัตว์เจ้ามักหยังแกกี้
มักควาย
คุ้ยห้องจังได
แม่ แม่
เอาคุ้ยแม่งอหาลูกเอิดลูกมากินนม
ว้า ว้า
เออเจ้าเสียงนี่
ว้า
เออคืออยู่ตัวละ
ขอบคุณค่ะ
อีควายเฮ้ย
อย่ายอมกัน โต๊ะ
ไม่หยัง
สิงสาราสัตว์เจ้ามักหยัง
มักหมูค่ะ
หมูห้องจังได
อูด
เอาหน่อยโพด
หมูอีหยังห้องจังสัน
หมูน้อย
เอาหมูแม่จ้างตัวยังไงดู
อูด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 
เอาหมูเสื่องกันดูตรง
หมูเสื่องกันอ่ะ
เออ
ปื๊ด
เนี่ย
หมูหยางมาหำไงเพ่
อีแจกอะไรเนาะ
ปื๊ดมาไงค่ะแต่พี่
ไม่หยัง
หำนี่แหละ โอ้ยเจ้า
มันต้องเป็นโค้ยอีปอบ
ไม่หยังขนาด
มึงหูจักพระบิดาผู้สั่งลูก
พระผู้จ๋าผู้จ๋าลงหัว ถือหัวมันคักเนี่ย
เจ้าเป็นหมูตีนี่แม่ ป้าเจ้าดุดไหลเนาะหัวเงินเบิดกูละ
บักปอบนี่ก็ได้
เขาเอาดังดูดเขาไม่ได้เอาหัวดูด
ซุมือกับพ่อโพอีสันดานนี่ก็ได้ มาบุญบังไฟคำเกินแก่จะไหนว่าโพโพโวเลย
โอ้จะบังไฟลาน
เป็นบังไฟบังไฟลาน
เอาล่ะเจ้าเอาเสียงหมูมันวะ
เออ
แม่เจ้ามักเสียงหยัง
เอากับแก่ครับ
เอากับแก่ห้องจังได
เจ็ดเก้า
ห้องตัวไม่เนี่ยตัวนี้เขาอัน
ใช่เหรอนี่
เขาก็ขาย
เอาตี กับแก่
กับแก่
ครับ
เจ้าเสียงกับแก่เบิ้ง
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้ย มึงสิมาแบบแบบนี้อย่างมันถอน
ถามว่าสิงสาราสัตว์เจ้ามักหยัง
มักเป็ด
เป็ดห้องจังได เอาเป็ดหยังคือห้องจังสัน
เป็ดเทพ
บ่เป็นเป็ดเทพดอก
เป็ดหยัง
เป็ดเทา
เอาไปตลาดแซ่บได้ล่ะนี่
เสียงเป็ดแม่มันอย่างมันเป็นตะหยาบเถอะ
หยาบต้นนี่คันไม่ลาบหรือบ่ได้เอามีดฟันด้วยนี่
เฮ็ดจังได
เอาขวานฟันเลย
แม่นเอาไปต้มใส่ซ้อนโลนึงก็สิเปี้ยกูบ่เนี่ย
เจ้าบ่ต้องเอาเสียงเป็ดหรอกเพราะเจ้าเสียงป่า
ปลาบ้านพ่อที่ห้องได้
เอาเสียงเป็ดอะไรเสียงเป็ดอะไร
เอาดิ
บัดนี้กฎกติกาการเล่นเกมนี้อยู่ว่าจังสี่ ใส่ไม้ตัวเดียวกันนะผมนี่
เออ
ไม่จูปากผู้ใดให้ห้องเสียงสัตว์ตัวนั้นใส่ดนตรีสามชาผู้ใดห้องผิดผู้นั้นถือตี
โอเค
เอออาจารย์ขอดนตรีสามชาครับ ลองก่อน
เจ้าของเป็นหมูมันชั้นไหน
กรัดหนารัดหลังอยู่เนาะ ไลลาตั้งหลักก่อนแน่
เอาจังสี่จะกี่จะพามูเล่นเลย
โอเค ไปกัน แล้วยัง
กูเป็นยัง
โอ้ยหอดปานนี้นะยังว่ากูเป็นอย่างพะนะ
เป็นกระเทยเถ่า
เจ้าพี่พอมึงจิ
เจ้าเป็นเป็ด เออ ไปกัน